อย่าไปหยิบจับขึ้นมานะอันตรายนะ ไอ้โสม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 
อะไรอะไรอะไรแจ็ค ตาม
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับนะในค่ำคืนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาใน พื้นที่ร้างแห่งหนึ่งนะครับที่ มีคนผูกคอตายนะครับเสียชีวิตที่นี่นะ ก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ได้มากับโสม
เฮี้ยนมาก ครับครับสวัสดีครับผมชื่อโสมนะครับทุกคนครับนะ
นะก็ในค่ำคืนนี้ผมกับโสมก็จะมาพิสูจน์อีกรอบนะครับทุกคนครับว่า ผีที่นี่เนี่ยมันจะเฮี้ยนแค่ไหนนะแต่ตอนนี้หมาเนี่ยเห่า อะไรไม่รู้ครับ ดังมาจากทางนู้นนะใช่
เห่าตลอดเลยนะ รู้สึกว่าเห่านะ
ก็พื้นที่ตรงนี้ผมก็เคยมาแล้วนะเคยมากับโสม
อ่า
ใช่
ใช่
เราเนี่ยไม่ได้มานานแล้ว แล้วในค่ำคืนนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันนะครับทุกคนนะ
ตอนที่ผมมากับอาจันเด่นนะนะแจ็ค
อืม
เห็นเต็มๆเลย
มันมีอะไร เห็นเต็มๆเลย
เต็มๆเลย
ลักษณะเป็นยังไง
ลักษณะมัน ไม่ไม่รู้ว่ามองไม่ออกอ่ะ
มองไม่ออก
เออ
โอเคพร้อมแล้วไปพิสูจน์
ไป
กันเลย
โอเคไป
ไป
ไป
โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ ที่หลังตรงนี้อะไรโสมอะไรอะไร
อ๋อตกใจเลยหาย
ฮะ
อะไรวะนั่นน่ะแจ็ค
บ้าเอ้ย
ดูดิ ไปดู
คิดว่าใครนั่งอยู่ตรงนั้น
คิดว่าใครมอง
นั่งหัวขาดอยู่ตรงนั้นเนาะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะทอม
มันดังจากตรงนู้นแจ็ค
ไปดูดิไปดู เดินเข้าไปดูเลย อะไรอะไรอะไร
อะไรวะนั่นนะแจ็ค
อะไร
นู่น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 อะไรวะ
ไง เดินเข้าไปดูเลย สอง ใครเอาสารพระภูมิมาทิ้งวะ ข้าวก้อนมียังตรงเนี้ยยังไม่มีนะ
ไม่รู้จำไม่ได้
เฮ้ยข้าวก้อนมียังวะ
ไม่ได้
ยังไม่มีมั้งข้าวก้อนนะ
จะถามพระบุญเลย
ฮะ เต็มไปหมดเลย อย่าไปเหยียบนะ พวกนี้จะมีพวก สิ่งที่ไม่ดีนะอาศัยอยู่ อย่าไปหยิบจับขึ้นมานะอันตรายนะ ไปไปเดินไปทางนู้น อะไร
ลูกตามองอะไรไม่ไม่รู้
อะไรแว่วๆวะ ค่อยๆเดินไปสม
โหครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยสม สมไปดูดิ
อะไรวะ
ฮะ
คืออะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ลมก็พัดมาแว่วๆนะ
ใจเย็นๆอย่าวู่วามใจเย็นๆ
เดินไปนะ
เดินไปทางนู้น
คืนนี้เราจะบู๊เลย
บู๊เลย
เราจะใส่อย่างเดียวนะ
เฮ้ย
พี่ครับ
คืออะไรวะสมเนี่ย สม ฮะอะไร
นี่นะ
อะไร เฮ้ย
ได้ยินเสียงมัน
เสียงได้ยินได้ยิน
เออ เสียงคึกคึก
ได้ยินได้ยินครับได้ยิน
เสียงคึกคึก
เออ ใครมาร้องไห้ตรงนี้วะสม
นู่นนู่นนู่น
ฮะ
นู่นนู่น
ไปดูดิไปดูดิ
นู่น
ไปไปดู
นู่นแจ็ค
เดินไปดูเลย
นู่น
ฮะมันมีอะไร
เมื่อกี้เห็นเหมือน อะไรยินวะ
นั่นแหละผมก็ได้ยินครับผมได้ยิน
เห็นเหมือนอะไรยินนะแจ็คคึกคึก อะไรวะ
อะไรวะไม่รู้
หลุมอะไรวะ
ป่าช้าเก่าวะตรงนี้
ไปดูดิไป
สอง ป่าช้าเก่าวะตรงเนี้ย
เออไปเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมันเป็นหลุมๆบ่อๆมันเป็นหลุมๆบ่อๆ
อะไรไม่แน่ใจ
อะไรอะไรฮะ เฮ้ยไปดูดิสมไปดูดิ ที่มันเป็นหลุมๆอะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยกู
ตกใจหมดเลย เหมือนเหมือนคนยืนอยู่ตรงนั้น
เออ พึ่งเลยแกแกแก พึ่งเลยแกแกแกพึ่งเลยแกแก
บ้าเฮ้ย
ตกใจหมดเลยไอ้
ตกใจดิมันเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อะไรวะ แกตกใจที่ไหนเลยแก ใจให้วุบไปเลยเมื่อกี้อ่ะ พอดีส่องไฟเข้ามาแล้วมันจะท้อไปดูดิไปอะไรวะเนี่ย
ลองเดินไปดูดิ เดี๋ยวไปดูนี่มันคือ
แล้วมันก็เหมือนโคนมากเลยนะแจ็ค
ใช่มันเหมือนคนยืนอยู่เมื่อกี้
เออมันเหมือนคนยืนอยู่เที่ยววัดเลยที่
ชัดเลย
ตกใจหมดเลยเว้ย
ใส่หมวกทำไมวะ
ฮะ
ใส่หมวกทำไมวะมันกันผีได้เหรอ
ไม่ใช่ ยังไม่ได้ตัดผมเว้ย
ยังไม่ได้ตัดผม
ผมยุ่ยๆอยู่ก็ใส่หมวกกันนี่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจหมดเลยเฮ้ย
โสมโสมข้างหลังเว้ย
เฮ้ย อะไรวะอะไรวะ
ข้างหลังไม่รู้
ตรงไหน
ดูตรงนี้ก่อนมันคือ โอ้ยสมท่อนไม้เว้ย ท่อนไม้
นี่เขา
มันเหมือนคนยืนอยู่เลยตรงเนี้ย
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้เหมือนเหมือนคนยืนอยู่เลยเหมือนกับมือมันขาดอะแจ็ค เนี่ยเห็นตรงนี้ปุ๊บอะนะเหมือนกับไม่มีมือ
อะไรวะ ต้นสะเดา
เหมือนอ่ะต้นกระดานเนี่ยเหมือนกับมันไม่มีมือมันกับอยู่อย่างเงี้ย
นั่นแหละมัน
อ่า
ผมก็เจอครับผมก็เจอ
เหมือนกับมันอยู่อย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรร้องวะแจ็ค
มันเสียงชัดนะครับทุกคนครับ
เสียงชัดมากเลยนะครับ
ค่อยๆย่องไปดูดิ
แจ็คได้ยินป่ะ
ได้ยินครับได้ยิน
หมาก็เห่า
สมกิ้งมาทางไหน มึงไม่ได้มาทางนี้
ไม่ได้มาทางนี้นะวะเฮ้ย
มาทางไหนเฮ้ย เฮ้ยนี่มันสาวเลยวะสมตรงน้ำมันน่ะ ต้นอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยตกน้ำมัน
ฮะ มันตกมันนะ
อืมตกมันนะต้นอะไรวะ
ไม่รู้
ปกติต้นที่ตกมันนี่มันเยอะ มีต้นสะเดาไม่ใช่เหรอแจ็คต้นสะเดาก็ตกมันนะ
ไม่ใช่ไม่ตก
ต้นสะเดานะ
ไม่ใช่ต้นตะเคียนถ้าต้นตะเคียนมันมีตกมัน
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันต้นอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ มีต้นไม้ตกมันด้วยทุกคนตรงนี้
เห็นเมื่อกี้ไม่ตกใจเลยต้นไม้ฮะ
ไอ้สม ไปยืนตรงต้นไม้ดิ
ต้นไม้นี่เหรอ
อ่ะ
อืมแจ็ค
ฮะ
เหมือนมีอะไร เคยมาไหว้ตรงนี้วะ
เฮ้ยใช่ดิเหมือนมีคนมาเคยมาไหว้เนี่ย
เหมือนมี อะไรเคยมาคนมาไหว้ตรงนี้อ่ะ
เนี่ยมันมีผงธูปอยู่
อืม
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ดิ ฮะ
นี่ไง
คืออะไร
นี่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  มันเป็นอะไรวะ
ขยับเองอะ
อืม
เปิดดูดิตัวอะไรวะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ มันแรง ถอยมาถอยมา
เฮ้ยเมื่อกี้มาทางไหนวะแจ๊ค
มาทางนู้นนะ
ไหน
ทางนู้นเดินไปทางนู้น
ฮัลโหลครับ
เนี่ยผมสงสัยมากเลยครับทุกคนครับ ตรงนี้มันเป็นหลุมอะไร
อืมตรงนี้มันเป็นหลุมอะไรนะสงสัยมากจริงๆเลยครับ
เนี่ย ทุกคนดูนะถ้าฝนตกมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นหลุมอย่างนี้ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ร่องน้ำนะสมนะ
เออ เออมันไม่ใช่ร่องน้ำ โอ้โหเมื่อกี้ตกใจพ่ายเลยแจ๊ค
ถอดไม้นั่นนะ
อืมตกใจเลย
ผมก็เจอทีแรกมันชะงักเลย
เหมือน อืม ขึ้นไปแล้ว
ตกใจอะไรวะเฮ้ย ฮะ
ตกใจตกใจไม่รู้
จิตอ่อนจังวะ
จิตอ่อนนะ รู้สึกว่ามาวันนี้จิตอ่อนมากเลย
ชะงักตลอดเลย
อืม
ฮะอะไรอะไรอะไร
อะไรวะ
อะไร
เฮ้ย
ไอ้สมเดินไปดูดิสม
พี่ครับ พี่ พี่ครับ พี่ครับพี่
สมมันคือใครวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ครับฮัลโหล พี่เป็นใครครับ พี่
ไอ้สมเดินเดินไปดูดิเดินไปดูดิ
มาเร็ว พี่ครับ พี่เป็นใครครับ
มันไปไหนอะ
พี่หายไปไหนวะ
หายไปเลย
เฮ้ย
ต่อหน้าต่อตาเลย ไอ้สมไม่ใช่คนแน่นอน
ไม่ใช่คนแล้วไม่ใช่คนแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่ใช่คนแล้วแจ็ค
หมามันหอนอะไรวะ
เออ เฮียเมื่อกี้วิ่งตามมาติดๆเลย
หมามันหอนอะไรวะไอ้สม ฮะ
มาขอนชิบหายเลยเว้ย โดนผีหลอก
จะไปเหลือไส้เหรอ
อืมโดนผีหลอก
ชัดๆเลย
ไอ้เหี้ยเขาตามมาติดๆเลยแจ็ค
หายไปในความมืดเลย
เออ ที่มันก็เดินมันรู้สึกว่ามันเดินมันเดินเรื่อยๆนะ เมื่อกี้กูก็ วิ่งมานะ
ตอนแรกผมคิดว่าเป็นคนทุกคน
เออตอนแรกคิดว่าเป็นคน
ลักษณะเหมือนใส่เสื้อสีน้ำเงิน
เออสีน้ำเงินอะ
ไม่ใช่คนแน่นอน ถ้าเป็นคนเนี่ย เราตามมาต้องทันแน่นอน
ทันทันแน่
ถ้าไม่ทันก็ต้องมีเสียงเนี่ยถ้าหลบอยู่เนี่ย มันต้องมีเสียงเหยียบกิ่งมงกิ่งไม้พวกนี้
ๆแล้วอีกอย่างมัน
แล้วพื้นที่ตรงนี้มันโล่งๆนะ
ใช่นะครับ
มันมองเห็นได้ทั่วครับ
มันต้องตอบโต้ไอตอนที่เราเรียกมันแล้ว เมื่อกี้มันตกใจเว้ย
ถ้าเป็นคนนะ
อืม เดินไปตรงนู้น
ไป
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไปไปโอเค มันมีอะไรตรงนั้น
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเรามาเมื่อกี้มีป่ะ
ไม่รู้ คืออะไรอ่ะ
เอ้ามันหนักจังวะ
กระสอบทรายอ่ะ ข้างในมีอะไร
นี่มันมันหนักจังวะ
มันมีกระสอบทรายอ่ะ เปิดยังไงข้างในอ่ะ
เฮ้ย
มันมีทรายเปล่าข้างในอ่ะ
ไม่รู้ดิ เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮียไม่ใส่สายวะแกอะไรวะ
ลองเปิดดูดิ
มันเปิดไม่ได้ไปทางไหนเรา
เปิดไม่ได้ ลองดูดีๆดี
ไม่ได้นี่ มันจะเปิดยังไงมันเย็บอยู่เนี่ย มัน
เปิดไม่ได้
ลองจับดูดิมันอะไรนะ อ๋อ สายสาย
ก็บอกแล้วมันเป็นกระสอบทรายเนี่ย
สายสายตกใจหมดเลยเมื่อกี้จับแล้วมันนิ่ม
เนี่ยเนี่ยมันมีมีที่เปิดตรงเนี้ย
อ๋อ เมื่อกี้มันจับแล้วมันนิ่มนิ่มไง
ไหนหันหน้ามาดิ หันหน้านี่คืออะไร กระสอบทรายใช่ไหมอ๋อ
มันใส่ไฟตรงไหนอะแจ๊ค
มันมีที่เปิดไงเมื่อกี้มันเป็น
อันนิดเดียวเนี่ยนะ
อืมเขาใส่น้ำไม่ใช่ใส่ทราย
อ๋อ
ไม่ใช่ใส่น้ำเขาเป่าลม
เขาเป่าลมก็
อืมเป่าลมเข้าไป
ของเด็กแสดงว่าของเด็ก
ของเด็กเล่นอ่ะมันลอยน้ำอ่ะ
เด็ก
อุ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะ อะไรใจเย็นๆ
เจออีกแล้ว
ใจเย็นๆหลังต้นไม้เดินไปดูดิ
หลังต้นไม้ หลังต้นไม้
หลังต้นไม้ไหน
นี่นี่นี่ต้นนี้แหละต้นนี้แหละ ต้นนี้แหละเจาะเจาะเจาะไว้แจ็คเจาะไว้
สมหมามึงเห่าใหญ่เลย
หมาเขาเขาใหญ่เลยนะครับทุกคนครับตามมาแจ็ค หลังต้นไม้เมื่อกี้
อะไรมันลอยมาวะสม
ไม่รู้อะ
ฮะ
ลอยมาวูบเลยเว้ย ไวมากเลยนะครับทุกคน หลังต้นไม้เนี่ยแจ็คเมื่อกี้อะ อ๋อเฮ้ยไปไหนแล้ววะ
หายไปหลังต้นไม้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
รู้สึกว่าขวัญอ่อนนะแจ็ค
ใจเย็นๆ
ไม่ใช่คนแล้วแหละโดนละ เราโดนละแจ็คทีนี้
ไม่รู้มันแล้วก็หมาเนี่ยเห่าอะไรนั่งหนาไม่รู้
เจงใช่ เพราะหมาเนี่ยเห่า โดนแล้วแจ็ค เอาทีนี้
ท่อนไม้ท่อนไม้ไม่มีอะไร ไอ้โสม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 
อะไรอะไรอะไรแจ็ค เฮ้ยตาม
ตามไปดูตามไปดู ตามไปดูดิ ไอ้สมจี้เลยไอ้สม
พี่ครับ
ลองถามดูพี่มาทำอะไรในป่า
พี่มาทำอะไรในป่าครับพี่ พี่ครับ เฮ้ย มันเดินไปนู่น มันเดินไปนู่นแจ็ค มันเดินขึ้นมาได้ไงวะเหี้ย ตามไปดูดิตามไปดูดิ ตามไปดูแจ็คดู มันเดินไหนมันนี่
แต่ทำไมเดินไม่มีเสียงอ่ะ
เออ มันเดินไม่มีเสียงวะ อืมเดินในมุมเว้ย เดินในมุมด้วยแจ็ค
หรือว่าจะล่อให้เราเข้าไปในป่า
ไม่แน่ว่ะหรือว่ามันจะล่อให้เราเข้าไปในป่าวะแจ็ค เดินเดินเดินแล้วมันหายไปเหมือนเมื่อกี้แหละ มันเดินหายไง อู้
ไอ้ไอ้โสมเฮ้ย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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเดินเข้าไปดูดิ
แจ็ค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วมันโผล่ออกมาตรงนี้ได้ไงวะเมื่อกี้กูเห็นมันเดินตรงนี้
ไปไปดูดิ
พี่ครับ พี่ครับ พี่ ฮัลโหลครับพี่ พี่ครับ นี่แจ็ค
เธอเดินหายไปในป่าอีกแล้วเหรอ
มันเดินหายไปอีกแล้ว ผมไม่กล้าตามเท่าไหร่วะ มันเดินหายไปอีกแล้วแจ็ค เท่าไหร่วะ มันหายไปไหน
ไอ้สมมาที่เดิมว่ะไอ้สม
อะไร
มาที่เดิมว่ะ เหมือนจะพาเรามาดูอะไรสักอย่าง
เออ
ไอ้ตรงที่มันมีหลุมๆอะ
เออ นี่ไงหลุม
นี่แหละ
หรือว่าหลุมหลุมเนี่ยมัน มันคืออะไรวะแจ๊ค
เดินไปดูดิตรงหลุมๆอะ หรือว่าเขาจะบอกว่าเขาโดนฝังอยู่ตรงนี้
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออมันเดินมาทางนี้เว้ย แล้วมันเดินแล้วมันหายไปเลยนะครับทุกคนครับ ผมทำจนเหนื่อยแล้วเนี่ยแจ๊ค
ไม่ เย็นจริงว่ะ
ลองเดินไปนู้นดีกว่าแจ๊ค
นี่แหละไอ้สมดูดิ
อะไรวะนั่นน่ะ
ศาลพระภูมิเก่าๆอ่ะ
ผมก็ก็
ที่เขาเอามาทิ้งอ่ะ
อืม
หรือว่ามันสิ่งสถิตอยู่ข้างในนี่วะอย่าไปจับนะ
ไม่ อ่า อ่าไม่แน่นะ หรือว่าเขาจะนะ ทั้งเหนื่อยทั้งจิตอ่อนเลยทีนี้
มันจะกลัวใช่ไหม
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้สม เสียงอะไรวะ
ได้ยินชัดมาก ชัดมาก
ไอ้โสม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 ที่มันโผล่มาได้ไงวะไปดูดิเดินไปดูดิ
เฮ้ย
เดินไปเดินเดินครับเดิน เดินเลยเดินนำหน้าไป เดินนำหน้าไป
พี่ครับ พี่ พี่ครับ ฮัลโหลครับพี่ ไม่กล้าตามเว้ย
ฮะ
ไม่กล้าตาม
จับมือไว้ จับมือไว้ไป
ไม่กล้า
เดินไปเดินไปไม่ทิ้งกันนะ
เฮ้ย
อย่าทิ้งกันนะ
อืม
อย่าทิ้งกันนะ
ไม่ทิ้ง จิตอ่อนมากเลยแจ็ครู้สึกว่ากลัวยังไงไม่รู้อ่ะ
อย่าทิ้งกันนะเดินไปเดินไป เดินไป ไปไหนวะ ไอ้สมไปไหนวะ
ไปไหน เฮ้ยมันถุงอะไรวะนั่นนะแจ็ค
อย่าทิ้งกันนะ
ไปไหนแล้ววะ โดนแล้วไงทีนี้แจ็ค โดนละโดนลอกแล้วทีนี้
หืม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 อะไรเอ่ย
เมื่อกี้เหมือนมีอะไรมันดิ้นตรงนั้นวะ
อะไรมันดิ้นตรงนั้น
อะไรวะ
เย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
ตามแม่งไม่ทันเลยวะ
ไม่ใช่คน
ไวมากเลย
มันจะตามทันได้ไงไม่ใช่คน
เออ แล้วมันมันเดินเดินเดินไปแล้วมันหายไปเลยนะครับทุกคนครับ ไม่รู้มันหายไปได้ไง แล้วเราก็ตามติดติดเราจี้ไปเลยนะ จี้ไปจี้มา เห็นอีกทีอยู่ข้างหลังวะแจ็ค
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
โอ้ย ตายเว้ย โอ้ยอันนั้นมัน เดี๋ยวดูชัดๆดิแจ็ค ขวัญขวัญมา ขวัญขวัญมาขวัญขวัญมา
ไอ้โสมไอ้โสมตรงนู้นตรงนู้นไอ้โสมถอยมาถอยมาถอยมาถอยไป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  มากันเต็มเลย
เฮ้ยไป
เดี๋ยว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 มากันเต็มเลย
ไหน
เจอเป็นสิบเลยอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
ไปไปไป
ไป
ไป เฮีย
เฮ้ยแจ็คไป